วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีรวมจำนวน สองพันหกร้อยสามสิบสาม คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ความสำเร็จทางการศึกษาที่บัณฑิตได้รับนั้นมิได้เป็นผลจากความพากเพียรในการเล่าเรียนแต่เพียงอย่างเดียว หากยังได้อาศัยความอุปการะเกื้อกูลจากผู้อื่นอีกเป็นอันมากด้วย จึงจำเป็นที่ทุกคนจะต้องตระหนักรู้ถึงคุณความดีของผู้อื่นที่ได้ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ทั้งทางตรงและทางอ้อมตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาและผู้ปกครองที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ ญาติมิตรทั้งหลายที่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดความรู้และความดีให้ รวมทั้งแผ่นดินถิ่นเกิดอันประกอบด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมใจให้ทุกคนได้อยู่อาศัยและสร้างตัวสร้างฐานะได้ด้วยดี ความตระหนักรู้ดังกล่าวนั้น เชื่อว่าความชื่อว่าความกตัญญูเป็นคุณธรรมสำคัญที่ทุกคนควรยึดถือปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง หากบัณฑิตมีความกตัญญูรู้คุณ และตั้งใจที่จะตอบแทนคุณความดีทั้งนั้น ด้วยการประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้ว แต่ละคนก็จะสามารถดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้มีความสุขและความเจริญก้าวหน้าได้อย่างแท้จริง